ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาที่กระท่อมพ่อค้าผู้ถือสันโดษก่อนที่อยู่ล่างแมปสุด โอเค แล้วก็เราก็จะเดินไปถึงหอคอยหวนคืน Let's go ไปกันเลย ขึ้นไปบนสุดหอคอยเลยครับ โอเค ขึ้นไปขึ้นไป ปีนขึ้นไปเลย ฟึบ ก็เปิดหีบตรงนี้เลยครับ ฟึบ แล้วมันก็จะพาเราวาร์ปไป ว้าว โอเคครับ แล้วคราวนี้เราก็จะมาโผล่ที่นครหลวงเลเดนนะครับ ให้เพื่อนๆตรงมาเลย วิ่งตรงมาเลย วิ่งตรงมาเลย และตรงนี้เพื่อนๆก็จะเจอยักษ์หนึ่งตัวนะครับ ก็ต้องชนะมันให้ได้ แล้วก็มาทางขวา เพื่อนๆก็จะเจอกับเครื่องรางนั่น